สวัสดีครับ เอฟ ซี แม่โขง ออนทัวร์สุขุสุคนครับมื้อนี้ครับสหายเทอรี่เอเวนเจอร์เพิ่นสิพาเฮาไปชมธรรมชาติที่แขวง Bolikhamxay ครับ วังน้ำเย็นครับซึ่งเป็นบลูลากูนบ่อนเล่นน้ำอยู่กลางภูเขาหินปูนเป็นน้ำที่มีความสวยงามและก็เป็นบ่อนท่องเที่ยวสำคัญในแผนที่ท่าแขกลูกแขวงคำม่วนสปป.ลาวแต่ว่า วังน้ำเย็นนี่ครับอยู่ในเขตพื้นที่เมือง Lak Sao แขวง Bolikhamxay สปป.ลาวครับ ในช่วงนี้ครับด่านไทยลาวก็ยังปิดยาวต่อเนื่องเพราะว่าโรคโควิดที่ฝั่งไทยมันยังระบาดอยู่ครับเฮ็ดให้ผมนี่ยังบ่สามารถที่จะข้ามไปเที่ยวประเทศลาวได้ครับอันนี้คือคลิปภาพบรรยากาศใหม่ล่าสุดครับสหายเทอรี่เอเวนเจอร์เพิ่นขับรถพาไปออนทัวร์ที่เมือง Lak Sao มาติดตามบรรยากาศสหายเทอรี่เอเวนเจอร์พาเที่ยวประเทศลาวกันครับ
ฮอดทางเข้าแล้ว สถานที่นี่ก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับตีนผาเลยเนาะ สายภูเขา อันนี้ แม่นแล้วนี่แม่นแล้วสวนอาหารวังน้ำเย็น น่ะ เฮ้ย เอ้อ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งว่าสิเสียค่าฝากรถค่า ผ่านเข้าชมหลายปานใด
ไป
มีม้าพร้อม
มาอีก
เฮ้ย มีม้า
โอ้ยคิดฮอดแอปเปิลเด้ คิดฮอดแอปเปิลไหม
อ้าว ปิดมื้อนี้ โอ้ ตายคักวังน้ำเย็น Cool Pool ตายปิดบริการบ่ได้เบิ่งจ้อย ขายปี้บ่อนนี้ สอบถามก่อน จอดรถอยู่นอกบ่ วังน้ำเย็นแต่ว่าคือบ่เห็นมีไผอยู่เลย ปิดอีก ไขเข้าไปเองโลดวะ ข้างในมีคนอยู่เดะล่ะ สิแม่นเพิ่นให้จอดรถอยู่นอกเนาะ ห้ามนำพาหนะทุกชนิดเข้าไป จอดรถอยู่นอก ยินดีต้อนรับสู่วังน้ำเย็น Welcome to Cool Pool เพื่อรักษาวังน้ำเย็นให้มีความสวยงาม ไว้กับบ้านนาป่าหว้านตลอดไป ขอให้ทุกท่านช่วยกันปกปักรักษา และปฏิบัติตามกฎระเบียบของพวกเราด้วย ห้ามเปลือยกายเล่นน้ำ ห้ามดังไฟ ห้ามใช้สบู่ ยาสระหัว ห้ามถิ้มขี้เหงื่อชะชาย ห้ามนำพาหนะเข้าไป นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศภายในเงียบสงบดีเนาะ วังน้ำเย็นแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ตีนผาเลย อันนั้นเป็นผา ผา ผาสูงชันขนาดเลย สำหรับนักไต่เขานักปีนผานี่ถือว่าถูกใจเนาะ แบบนี้ถูกใจ เนาะ เราย่างไปอีกจักหน่อยก็สิฮอด มีจุดถ่ายรูปอีกเนาะ สำหรับนักท่องเที่ยว อยู่หั้นก็มีโต๊ะสำหรับนั่งกินข้าวนั่งเล่นได้ อยู่นี่เพิ่นมีบริการหยังแหน่ มีห้องน้ำ ห้องอาบ ห้องเปลี่ยนเครื่อง ขายของที่ระลึก มีอาหารเครื่องดื่ม ศาลาพักผ่อนเนาะ Relaxation Zone โอ้ย ก็น้ำอยู่นี่เด้นี่นะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่มุมนี้ก่อน เราบ่ฟ้าวไปไกล หั้นเด้ ป๊า น้ำเขียวแท้ น้ำคือเป็นสีเขียวคักแท้นี่ ใสแล้วก็เขียวแบบ เออ ปลาแนมเห็นปลาเลย แนมเห็นปลาเลยว่ะ สะออนน้ำ เบิ่งน้ำเนาะ ป๊า เขียวเลยน้ำน่ะ นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งมาก่อนเราแล้ว หรือเจ้าของก็บ่จัก บ่น่าจะแม่นเจ้าของ นักท่องเที่ยวคือกันหวะ อันนี้แม่นวังน้ำเย็น Cool Pool เป็นจุดถ่ายรูป ตอนนี้เรามาฮอดวังน้ำเย็นแล้ว ป๊าดโต เออ อยู่นี่แหละ โงนหินนี่แหละเขาเจ้าขึ้นไปหลิ้นหลายๆ อ่างน้ำน้อยๆเนาะ แต่ว่าใสใส เป็นสีเขียวเลยเนาะ น้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นน้ำคาถาสินไซ เพิ่นเอิ้นว่าน้ำสร้างบ่อแก้ว ใสส่อง อยู่เทิงดอย ไผเด้น้อสิได้ลงลอย ภูมิอายุยืนยาวมั่นท่านเอ้ย ไปเด้อไปเด้อ ไผอยากอายุยืนยาวมั่น ลงไปลอย <laughs>
ลงไปลอยแล้วอันไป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 
ไม้เขาเจ้าเฮ็ดแช่น้ำเลยเนาะ
ตายเป็นตับตับก็ดีนะ
ป๊าเนาะ น้ำคือเป็นสีเขียวค่ะ เป็นญ้อนอิหยังเนาะ เป็นสีเขียว เขาเจ้าลงอาบน้ำอยู่เดะเนาะ อาบบ่เรา
มาไหมเฮีย
บ่ได้หนาว
เห็นฮอดปลาเด้นี่ปลาซิวน้อย
อันนี้ก็ตักตักนี่ เรื่องพิมพ์พิมพ์จะอยู่นำสลาย
ใช่เด้อ
นี่นี่นะ
อืม
โอ้
บ่จับ
มันเมิน อ้าเมินได้พื้นมันเมิน
ก็จับกล้องไปนะ
อ้าน้ำเย็น
มื้นบ่
เออเมินไหลเลย ยันได้อาบน้ำแท้อยู่เด้อ
คอยคอยตรืดไป
คอได้ผมนั่นได้ แช่นอันนั้นมันอยู่นำกองน้ำมันก็มื้นเนาะ
เออเมินเมินต้องเอาแช่น้ำเนาะ
อืม
โอ้ย มันบ่แม่นเป็นอัน นึกว่าปลา แป้งเงียบยังบ่แม่น อันเด้ อ้าอยู่นี่ข้างใดลงมาแม่
อืม
นี่
ใช่นะ อืมไก่เพิด
ไกลโพดวะ
นับไปอีกหน่อยนึง ใช่สวย
อ้าเป็นตาโดดขนาดน้ำ
ว่ายน้ำมาเลยดู
ไปเอา บิกินี่มา
ใส่บิกินี่
แล้วตัวน้อย
เดี๋ยวเด้อ เสียแต่ไม้มันเหมือน
อู้ปลาได้นะ ปลาปลากระได
โอ้ยน้ำเย็นแท้ เขาเจ้าน่าจะเฮ็ดเป็นถ้ำเป็นตักเพื่อบ่ให้มัน ได้ๆก็มาแล้วเนาะเราขอสัมผัสใกล้ๆกับ จุดที่มันสวยงามที่สุด หึ เปิดก็เสียเงินนำหลัง อันนี้แม่นทางย่างไปเนาะ ทางย่างไป แต่ว่าค่อนข้าง เมิน ต้องระมัดระวัง เดี๋ยวสิได้อาบน้ำอีหลี ยังบ่ทันอาบอยากอาบเนาะ มันเย็นโพด เย็นเย็น อากาศก็เย็นนี่แหละ นี่แม่นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเนาะพี่น้อง น้ำนี่เขียวเองโดยธรรมชาติโดยบ่ต้องใส่สี น้ำเป็นสีเขียวแล้วก็ใส แนมเห็นฮอดปลาเนาะอยู่พื้นน้ำ หม้องนี้เลิกเติบ โอ้ยมีปลาพร้อมอยู่ลุ่ม ตอนนี้เราอยู่ในก้อนหินที่อยู่ใจกลางของน้ำส้มปลาเนาะ ปลาก็บ่หลายปานใดแต่ว่าเป็นปลาธรรมชาติอันนี้ แต่สะออนปลาเนาะ หวังว่าท่านผู้ชมก็น่าจะมองเห็นปลาที่ลอยอยู่ในน้ำนี่เนาะ เก็บบรรยากาศอีกจักหน่อยให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชม ผู้ใดได้ไปได้มาทาง Lak Sao ก็สามารถแวะเล่นที่วังน้ำเย็นอยู่บ้านโพนตาล แวะเข้ามาประมาณสามกิโลเมตรนี่บ่ใกล้ๆหนึ่งเนาะ บ่ไกลจากทางใหญ่ หม้องนี้มันก็มีศาลาที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้สำหรับนั่งกินข้าว บริการห้องน้ำพร้อมเนาะ สะดวกสบายอันนี้แม่นผู้ร่วมรายการท่องเที่ยวของเรา ไปนำกันประจำออกหลายคลิปเลยเนาะ หญ้าอิหยังอยู่นี่
ข้อยก็ยังเว้ากับสามีอยู่
สลายติ
มันแช่น้ำเลยเนาะ
มันแช่น้ำมันหายใจได้
มันเป็นสาหร่ายอยู่เลยมันงามขึ้นตลอด
เบิ่งดูพี่น้อง หญ้าอยู่ใต้น้ำมันบ่ตาย แช่น้ำไปเลยนี่ บ่ตายนี่ อยู่แบบนี้ตลอดเลย
แจ้งดีบ่
เบิ่งอีกมุมนี่ แจ้งอยู่ แจ้งอยู่ ช่วงที่เขาเจ้ามาหลิ้นหลายๆมันเขาเจ้านั่งอยู่ตามมันเนาะ
อืม
นั่งกินเบียร์
แม่นหั้นนะ
เปิดเพลงฟังนั่งกินเบียร์
แต่ว่าอันน้ำนี่มันก็ใสดีอยู่ตลอดเลยเนาะ มาเล่นซิคักแท้
น้ำใส
ใสด
พี่มันมาฮอดพี่เนาะ
ี
น้ำมันต่อ มันต่อกับฝั่งนี้เลย
นี่ มันต่อไปบ่อนที่เจ้ามา
ต่อไปสายน้ำบ่อนเราเห็น แถวนี้ก็มีปลาเบิดนี่
ตัวนี้หั้นออกไปเป็นน้ำเสียออกไปได้เนาะ
นี่
นะบ่าวเนาะ
ช่วงนี้โควิด นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็บ่เห็น เราเคยเห็นในคลิปของเขาหั้นฝรั่งมาเล่น มาลงอาบน้ำ แต่ว่าช่วงนี้ฝรั่งหรือว่าคนไทยก็บ่สามารถเข้ามาได้ คนไทยก็ที่มาเที่ยวได้ก็เป็นคนที่มาเฮ็ดงานอยู่ลาวแล้วก็บ่ได้กลับไปไทยหั้นก็มาเที่ยวได้เนาะ แต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาใหม่มาท่องเที่ยวโดยเฉพาะหั้นช่วงนี้แม่นยังมาบ่ได้ แต่ก็บ่เป็นหยัง คือว่าเนาะ Terry Adventure ก็ขออาสาพาเที่ยว เพื่อให้ เอฟ ซี ทางแม่โขง ออนทัวร์เราได้เบิ่งได้ชมภาพบรรยากาศสวยๆงามๆในช่วงที่ยุ่งยากเนาะญ้อนโควิดเข้ามา จักหน่อยเราก็สิกลับออกไปแล้ว เดี๋ยวแหล่งท่องเที่ยวต่อไปที่เราจะไปจะเป็นจุดใดก็ขอให้ เอฟ ซี เราติดตามไปนำกัน